สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเกม Naraka ก็เดี๋ยวนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดของกัน ก็อยากมาเปิดพร้อมๆกันกับทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง อันนี้ เรามี Immortal Treasure นะ เป็นกล่องสมบัติ ทั้งหมด 5 กล่องเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทีละกล่องนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็น Lucky Damaru Gift Set นะคะ ก็จะเป็น น่าจะ Random Item ออกมาเหมือนกันนะ มีแค่2อัน เดี๋ยวเรามาเปิดอันไหนก่อนดี โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดนี้ก่อนเลยกัน เพราะมันมีแค่2อันนะ เราจะเปิดทีละอันแล้วกันดีไหม อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรนะ น่าจะเป็นแค่แบบไอเทมภายในเกม แล้วก็เหรียญนะคะ <laughs> อันนี้เรียกว่าเกลือหรือเปล่า โอเค เรามาเปิด <laughs> กล่องกันเลย <laughs> คือดูท่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เราจะเปิดทีละอันนะคะทุกคน ก็มีทั้งฟ้าทอง โห สีฟ้า ได้เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ชุด แบบธรรมดามาก โอเค เราเปิดต่อเลย เดี๋ยวบอกว่าฟ้าอีก โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย เป็นแบบ skin อาวุธนะคะ มันจะไม่มีสีม่วงสีทองอะไรให้เลยเหรอเนี่ย ขอม่วงมั่ง <laughs> ได้ชุด หรือ skin อ๋อ ได้เป็น emotion นะคะ นี่จะครบแล้วปะเนี่ย ได้สีละมั้ง อุ๊ย ม่วง ม่วง <laughs> เดี๋ยวนี้มันซ้ำกับอันนั้นปะ ไอเทมโอนนะคะ ก็คือมีแล้ว อันสุดท้ายแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่อยากจะกดเลยนะ ขอทองบ้างสิ ม่วงก็ยังดี <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย accessory นะคะ เป็น คล้ายๆอะไรอะ ตุ๊กตาลุมลุกเหรอ หมดแล้วอะ แย่จังเลยนะคะ ของไม่มีอะไรเลย อ๋อ ถ้าเกิด 5 ครั้ง มีการันตีด้วยเหรอ เมื่อกี้เราก็เปิดไปครบ5 หรือว่าเราไม่ได้เปิดแบบนี้ แย่จังเลย ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ลองไปเปิดกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไป แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Yes, they're real. Every soul in this blade.